พุ่นเขา
ไปไสอ่ะ
มองหันละติดต่อเขาไปหรือบ่มองทางเซเว่น
มึ ติดต่อแล้ว โอ้เดือนละ4,000น่ะตึง
ขายหมองหันละมันบ่ได้ไกลกันไปพุ่นมันก็ไกลโพด
อืม
ขายหันหาฝนตกมันก็สิบ่เปียกปานใด
จักว่ะ ตุ้ยยังตัดสินใจบ่ได้
เขาอยู่เทิงฟุตบาทเขาบ่อยู่ต่ำ
เขาอยู่เทิงฟุตบาทล่ะ
เพราะว่า คน
สวัสดีค่ะกระปี๋ ชาแนล ค่ะ มื้อนี้ มาถ่าย ให้เบิ่ง บัวสายค่ะ บัวสายบัว น้อย บัวน้อย คอยคู่บ่ บัวน้อยลอยชูช่อรออรุณ เหมือนรอไออุ่นจากดวงสุริยา นี่ค่ะ บัวสาย บัวน้อยคอยคู่คอยหลัก งามงามค่ะมึง อุ้ยมื้อนี้เพิ่นบานขึ้นมา คู่กัน แต่แม่น สม
บ่เตรียมนี่
กันคักสมกันแน่
สิได้ไปอยู่บ่
นี่
บ้าน บ่เฮ็ดบ่
ปลา
เฮ็ดบ่
ก็แล่น ปลาก็หลาย
มุงหลังคาปูพื้นแล้วมันก็บ่ นั่นดอกเนาะ
ปลาก็หลายค่ะปลาก็หลายพู้นน่ะพู้นน่ะ พู้นน่ะ พู้นน่ะ พู้นน่ะปลา เป็นแล่นหลบแล่นลี้ แล่นหลบแล่นลี้ อุ้ย
แต่เรา ใส่ถุงปุ๋ยไปแล้วเอาผ้า
แล่นหลบแล่นลี้
เอา มัดไว้4 มื้อ 5 มื้อก็เป็น
ค่ะ เนี่ย ถ้าผู้ใดทางคนจีนเขาถือเด้ค่ะ เขาเนี่ย โอ้ย ชูช่อล่อลมค่ะ ชูช่อล่อลมดอกแกว่งไปแกว่งมาพู้น
เดี๋ยวไปทอดเติมผัก
ค่ะ
ขนาดตัดบางใดนี่แหมตัดแล้วบ่ได้หัวซ่าเฮ็ดจั่งใดป่งขึ้นยาวเหรอ
อัน เพิ่น ถือว่า ถ้ามีปลา มีอ่างน้ำ มีปลาอยู่จั่งซี้ นี่ อันการเงินการทองเราสิบ่นิ่งเด้ค่ะ การเงินการทองเราสิไหวติงพร้อม นี่ เคลื่อนไหวเงินทองเราจะเคลื่อนไหวพร้อมค่ะ นี่ นี่ ตัวพ่อค่ะ ตัวพ่อ ตัวพ่อ ปลาหางนกยูงค่ะ นี่ พ่อหางนกยูง พ่อหางนกยูง โอ้ย ป้าปีก็บ่ฮู้จักสิเว้าว่าจั่งใด แต่แม่นงามหลาย ใบซื่อๆก็งามค่ะ ใบบัว ใบบัวซื่อๆก็งาม พู้นน่ะ ดอกเพิ่นเอนไหว เพิ่นถูกลม เพิ่นก็สั่นเอนยิกยักยิกยัก โอ้ย งามคักงามแน่ ป้าปีก็สะออน สะออนฮ้าย สะออนขาด แต่แม่นหมดคำพรรณนา จักสิเอาคำใดมาพรรณนา นอกจากเพลงของพี่แจ้ล่ะค่ะ บัวน้อยลอยชูช่อ
หุงไว้มันก็บ่มากิน
รออรุณล่ะค่ะ
กินมันโตกินผู้เดียว ก็เลยบ่ได้เอาเข้าตู้ไว้กินแม่มื้อนี้อยากกินมันก็มาหุงเอา
เหมือนรอไออุ่นจากดวงสุริยา นี่ล่ะ
ก็เลยต้ม้
โอ ย
ต้มก็ต้ม
อันเพลงนี้มันก็บ่งบอกเนาะค่ะว่าป้าปีเป็นคนสมัยใด
เขาบ่ได้สั่งข้าวผัดข้าวหยังติ
ป้าปีเป็นคนสมัยใด ป้าปีก็เป็นคนยุค
สาวหนิงเพิ่นคือว่าเพิ่นไปเฮ็ด
90จ้า เป็นคนยุค 90งามหลาย
ขนมอิหยังตัดเบรก
งามหลายคักหลายแน่จ้า พบกันแค่นี้เด้อจ้า พ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ